สวัสดีครับพบกับน้องสนนะครับเช่นเคยนะครับแล้วก็บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับ วันนี้นะครับน้องสนหยิบเจ้าตัวนี้นะครับรถเข้ามาใหม่นะครับหยิบมาให้ลูกค้าได้รับชมนะครับเป็นเจ้า isuzu ตัวยกสูงนะครับเป็น Highlander นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับนำมาจัดทรงโหลดเตี้ยนะครับให้ดูสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดโดยรวมกันเลยนะครับอ่าเริ่มต้นตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับไฟหน้าคู่เนี่ยจะเป็นเดิมๆเลยนะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับอ่าแล้วก็คันนี้จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับไฟตัดหมอกกระจังหน้านี่จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมเลยนะครับอ่าโลโก้สติ๊กเกอร์จะเป็น isuzu นะครับส่วนทะเบียนก็จะเป็นทะเบียนเดิมอยู่นะครับเป็นชลบุรีนะครับก็ขยับมาด้านข้างนะครับอ่าด้านข้างตัวนี้ก็จะมีโลโก้เป็น Highlander อยู่นะครับแล้วก็ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กเวลนะครับขอบสิบแปดนะครับอ่าคันนี้จัดทรงให้เลยสวยๆนะครับขยับมานะครับกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างและก็ขยับมาตรงนี้ก็จะมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับอย่างที่แจ้งว่าคันนี้จะเป็นตัว Highlander นะครับคันนี้จะมีบันไดข้างให้ด้วยนะครับอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมือจับก็จะมีมือจับที่เป็นโครเมียมนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับอย่างที่แจ้งคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทุกอย่างยังเดิมๆนะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับเราคัดรถมารถที่มีคุณภาพมาเพื่อให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับเป็นเดิมๆเป็น แอล อี ดี นะครับคันนี้พิเศษนะครับจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับอ่าสวยๆเดิมๆเลยและก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับอ่าแม็กไลเนอร์นี้จะไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับเป็นแม็กไลเนอร์ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ อ่ะต่อไปเรามาชมในส่วนของห้องโดยสารกันนะครับมามาชมในส่วนของห้องโดยสารนะครับบรรยากาศห้องโดยสารโดยรวมเนี่ยถือว่ายังใหม่นะครับดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับดีไซน์ข้างในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำให้ดูสปอร์ตนะครับตัดกับ ตัวรถภายนอกจะเป็นสีขาวมุกนะครับมาเริ่มกันส่วนของพวงมาลัยเลยนะครับพวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ multifunction นะครับสามก้านนะครับกระจกเนี่ยจะเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับเป็น Central Lock นะครับคันนี้เนี่ยระยะการขับขี่เนี่ยอยู่ที่เพียง สามหมื่น กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ รถขับน้อยไมล์น้อยมากนะครับ เครื่องเสียงนะครับคันนี้จะเป็นจอทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ ฟังก์ชันนะครับสามารถฟังฟังก์ชัน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มโหมดที่เป็นโหมด Apple CarPlay นะครับ แล้วก็โหมด Android Auto นะครับรองรับทั้งสองระบบเลยนะครับ เป็นระบบใหม่นะครับของรถสมัยใหม่ขึ้นนะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์ปรับ manual นะครับปรับได้ถึง สี่ ระดับเลยนะครับ ส่วนขยับมาที่ระบบเกียร์นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับอยู่ที่ หก speed นะครับเกียร์ธรรมดา หก speed มาขยับที่มาเบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับคือถอดซักได้นะครับ การใช้งานการดูแลรักษาก็สะดวกสบายนะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านท้ายนะครับโดยรวมถือว่ากว้างนะครับดูสะดวกสบายนะครับ กว้างมากนะครับเบาะเนี่ยเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสามารถนั่งได้สะดวกสบายนะครับนุ่มมากนะครับและก็รองรับที่สำหรับใส่คาร์ซีทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเด็กเล็กนะครับขยับมาตรงนี้นะครับก็สามารถพับลงได้นะครับสำหรับวางภาชนะเครื่องดื่มได้นะครับอ่าและก็ขยับมาอีกส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี ที่เสียบ ยู เอส บี ในส่วนของผู้นั่งด้านท้ายด้วยนะครับสังเกตได้ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยฟังก์ชันค่อนข้างจัดเต็มมากนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวสูงนะครับ ต่อไปเราไปชมในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับมาชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับคันนี้นะครับอย่างที่แจ้งนะครับก็คือคันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับเป็นเครื่อง Blue Power นะครับ isuzu เนี่ยได้การันตีอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับและก็ภายในห้องเครื่องโดยรวมถือว่าใหม่มากนะครับสมกับที่เป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับทุกอย่างเดิมๆรถไม่เคยแต่งเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะครับแบตเตอรี่นะครับเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เลยนะครับทุกอย่างยังอยู่เดิมนะครับแผ่นเพจมอกนะครับยังอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนตัวนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับทุกจุดนะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยยังเดิมๆไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยสำหรับการขับขี่ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้า isuzu ตัวยกสูง สี่ ประตูปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับรถเป็นตัวสูงนำมาจัดทรงสวยๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับราคานะครับคันนี้เปิดมาเลยนะครับอยู่ที่ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับไม่ สามหมื่น กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับลูกค้านะครับจัดฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แค่นั้นเองนะครับอ่าสามารถจัดฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพเลยนะครับอ่าและก็ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อที่ผมได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสามนะครับสี่หนึ่งสอง สี่ห้าหกศูนย์น้องสนหรือว่าสามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็เรานะครับมีบริการนะครับรับฝากทำสัญญาทั่วประเทศเลยนะครับอ่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถสอบถามได้ที่แอดมินของเราได้เลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับฟรีบริการนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับต่อภาษีพรบ ดำเนินการให้ทั้งหมดเลย ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรามีบริการเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ โอเคนะครับ น้องสนฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็น้องสนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าอาจจะเป็นคันไหนนั้นกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคันไหนมาสวยๆมาแนะนำมาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้น้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ